คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูหญ้านะครับ ผมปลูกหญ้า ฤดูแล้งไว้ให้งัวหญ้าพันธุ์ไหน หญ้าหวานนะครับ นี่คือ หญ้าหวาน ผมปลูกด้วยลำต้นนะครับนี่ลำต้นแต่ว่ามีรากนะครับนี่ ผมปักไว้แบบนี้ครับมันก็จะแตกกอออกมาคือกอตะไคร่นะครับนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่คือผมทดลองปลูก ขึ้นเร็วมากเลยครับขึ้นเร็วกว่าหญ้าลูซี่ ครับ หญ้าพันธุ์นี่บ่สูงนะครับ นี่ บ่สูงประมาณต้นซ้ำนี่มันก็จะเป็นดอกนี่ครับ คันมันงามมันก็จะยืดสูง กว่านี้ บางคนว่ามันสูง นะครับบ่แม่นเด้อครับ หญ้าพันธุ์นี่ บ่สูง นี่บ่ต้องบด เห็นบ่ครับ นี่มันแตกกอออกมาคือกอตะไคร่ นี่นี่ซ้ำนี่ก็พอตัดให้งัวกิน นะครับประมาณนี้ สูงกว่านี้หน่อยนึงครับมันก็ยังอ่อนอยู่มันบ่แข็ง ตอนนี้นะครับผม ซื้อมาปลูกเพิ่มขยาย ใส่ในแปลงนานะครับ อย่างงามเลย นี่คือหญ้า พันธุ์นะครับหญ้าหวาน ที่ผมซื้อมาปลูก นะครับ แตกกอดี เหมือน กอตะไคร่ นี่ งัวกินดีนะครับลำอ่อนตอนนี้ผมเอามาปลูก ขยายใส่ใน แปลงนานี่ครับเห็นบ่ครับ ผมปักไว้ ผมปักไว้แนวนอนนะ บ่แม่นไล่ตั้ง ผมทดลองปลูกเบิ่งไล่ตั้ง กับไล่นอนไล่นอนจะดีกว่า นี่ครับ แบบนี้ ปักปักเสียบไว้แบบนี้นะครับ ผมก็สูบน้ำใส่นะครับ เพราะว่าหญ้า หวาน เอ่อชอบ ดินซุ่มๆนะครับ แต่ว่าหญ้าลูซี่ บ่ค่อยชอบดินซุ่มปานใดนะครับ แต่ว่าหญ้าพันธุ์นี้ชอบดินดินซุ่มมีน้ำจักหน่อย หว่านปุ๋ยใส่นะครับผมรับรองว่าแตกกอดี เหมือน ต้นตะไคร่นะครับต้นใหญ่ นี่ครับ นี่คือหญ้าลูซี่นะครับผมทดลองเอามาปลูก นี่ครับหญ้าลูซี่จะเป็นเครือใบหน่อย แบบนี้นะครับนี่ แต่ว่าหญ้าหวานนะครับนี่ผมปักไว้เห็นบ่ครับ ยาว ผมซื้อมาหลายถุงนะครับ ปักปลูกไว้ มือเล็กมือละหน่อย วันละถุงนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จ นี่ครับส่วน พื้นที่ที่มันว่างนะครับผมก็จะปล่อยให้เป็นหญ้าธรรมชาติ กับลูกเขา ที่ผมเอามาปลูกหญ้าธรรมชาติ ตอนนี้ก็ติดแล้วนี่ครับหญ้าธรรมชาติ ผมฝังไว้นี่ครับ กำลังขึ้นนะครับ นี่ครับหญ้าธรรมชาติ หาถอนน้ำ แปลงหน้านะครับ เอามาปลูกไว้แบบนี้จะดีกว่านะครับ หญ้าเครือ บ่โดนนะครับ มันติดแล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่านใส่นะครับปุ๋ยยูเรีย รับรองเขียวงามนะครับ งัวกินดี นี่ดินกระซุ่มนะครับ ผมใส่น้ำบาดาล ใส่ ในแปลง ที่ผมปลูกหญ้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน นี่ครับ ติดตามเบิ่งนะครับผมปลูกหญ้าหวานหน้าแล้งจะเป็นแบบไหนนะครับจะได้ผลบอลครับทนแรงนะครับแรงๆก็ขึ้นดีนะครับ ปลูกหญ้าหน้าแล้งแต่หญ้าโรซี่นี่ครับ อาจจะได้ผลหน่อยนะครับ เพราะว่าไก่ กินนกกระจาบ หลายนะครับจิกิน หลังจากที่ผมพาไปดูแปลงหญ้าของผมนะครับปลูกหญ้าให้งัว ก็จะพามาย่างเลาะทุ่งนะครับ ย่างเลาะทุ่งทุ่งหน้า หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็มีแต่ความแห้งแล้งนะครับอยู่ที่ทุ่งนา นี่ครับกับดินแข็งๆแห้งกระด้าง หญ้าก็บ่มี นี่ครับเห็นบ่ครับ การจะเลี้ยงงัวนะครับสำคัญมากเลย การจะเฮ็ดให้มันอ้วน สมบูรณ์ เราต้องมีหญ้าสีเขียวนะครับ ให้มากินเจ้าเฟื่องแห้ง มันก็ พร้อมนะครับ ตามที่จริงเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงไปสิบตัวเศร้าตัวไผก็เลี้ยงได้ แต่ปัญหาหลักๆเขาขาดบ่ได้คือหญ้าสีเขียวนี่ครับเขียวๆแบบนี้ มันบ่ค่อยมีนะครับ แถบนี้นะครับแถวนี้แถวใกล้ๆบ้านผมนี่ เลาะทุ่งนาหญ้าสีเขียว มันก็มีเป็นหย่อมนะครับไม่ใช่ว่ามันจะมีทุกที่นะครับ ส่วนหลาย พี่น้องอีสานบ้านเฮาเฮ็ด การเกษตรนะครับ พื้นที่ การเลี้ยงงัว จำกัดนะครับ นี่ครับ ลักมือนะครับงัวผม ผมซื้อหญ้าสดมาไม่กินนะครับ เวลาผมไปส่งของอาจจะ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ของผมไล่ก็ เดือนหนึ่งสองครั้ง ผมไปส่งของผมก็ซื้อมานำนะครับตอนนี้ผมกำลังปลูกนะครับปลูกหญ้าหญ้าหวาน ทดลองปลูกได้ผลดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกคน นี่คืองัวของผมนะครับสองตัว อยาก เลี้ยงอีกครับอยากได้อีกอยู่นี่ครับ แต่ว่า ผมต้องปลูกหญ้าให้มันติดซะก่อนนะครับ นี่ครับ งัวงัวนี่ กินฟางดีนะครับ เห็นบ่ครับ ฟางแห้ง กินดี ตัวนี้ท้องแล้วนะครับซื้อมา เออ ขายก็บ่ขาดทุนนะครับได้แต่กำไร ล้วนๆนะครับงัวตัวนี้ท้องใหญ่ อุดมสมบูรณ์ อืม นี่ครับ ผมซื้อมาพร้อมแห้งนะครับงัวแต่ละตัวนะครับ ผมซื้อมาเลี้ยงนี่อ้วนทุกตัว ขายไปผมก็ได้กำไรนะครับ บ่มีขาดทุนนะครับ แต่ว่าการเฮ็ดให้มันอ้วนนะครับได้กำไรเลี้ยงงัวต้องใส่เวลาแน่จักหน่อยนะครับ ก็หลายเดือนอยู่ครับ กว่ามันจะสร้างเนื้อนะครับให้มันได้เขาซื้อมานี่มันก็จ่อยผอมนะครับ ต้องใส่เวลา หลายเดือนนะครับ ใจมันอ้วนนะครับ นี่ครับ มีสองตัวนะครับ งัวตัวนี้นะครับเป็นงัวซาลูเล่นะครับ ฮ้องเก่งนะครับฮ้องเสียงดังนะครับ ถ้าแม่นร้องเพลงเสียงนี้ไปประกวดกันได้ที่หนึ่งล่ะครับ นี่งัวสายพันธุ์นี่ งัวสีแดงเมื่อกี้นี่ฮ้องอะ เสียงบ่ดังนะครับ คือ งัว อ่า บ่มัก ชอบร้องเพลงนะครับบ่ค่อยชอบร้องเพลงว่าง่ายครับ ส่วนงัวตัวนี้โอ้ยามเพิ่นขึ้นมาร้องเพลงตลอด ขนเพิ่นก็ขนขนนะครับ ขนฟูฟูนะครับ งัวขนฟู แต่ว่าสายพันธุ์เพิ่นนี่กินหญ้าดีมากเลยนะครับนี่ครับ บ่เลือกหญ้านะครับงัวสายพันธุ์นี่ นี่ครับ กินหญ้าดีกินตลอด นะครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับผสมแล้ว นะครับ จะติดหรือบ่ติดนะครับต้องติดตามดูต่อไป นะครับ นี่ครับมื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ผมก็จะไล่งัวเข้าคอกนะครับ มีงัวอยู่สองตัว